พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณ นายแพทย์เอก พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณ มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจรูญโรจน์เรืองศรี ทรงเป็นต้นสกุลจรูญโรจน์ ประสูติเมื่อวันอังคารเดือน 4 แรม 14 ค่ำ ปีมะโรง อัฐศก จุลศักราช 1218 ตรงกับวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2399 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาช้อย ธิดาพระยานครศรีธรรมราช เมฆ ณ ราชสีมา เมื่อบิดาสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงรับมาอุปการะเลี้ยงดูอย่างพระราชโอรส ถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้รับราชการเป็นนายแพทย์ใหญ่ในกรมทหารรักษาพระบรมมหาราชวัง เป็นผู้พิพากษาศาลแพ่งสรรพากร ต่อมาจึงดำรงตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษา ต่อมาเมื่อวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2439 ทรงได้รับสถาปนาเป็น พระเจ้าบวรวงศ์เธอกรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณ ทรงศักดินา 11,000 พระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณ ได้รับพระราชทานพระชัยวัฒน์องค์เล็ก จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2443 พร้อมกับพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเศรษฐวงศ์วราวัฒน์ นายแพทย์เอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณ ประชวรพระยอดที่พระศอมาตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2450 ทรงรับการผ่าตัดและเสวยพระโอสถที่แพทย์จัดถวาย แต่กลับไม่ทุเลา และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2450 เวลาเช้า 1 โมง 24 นาที สิริพระชันษา 51 ปี พระราชทานพระโกศไม้ 12 ประกอบพระศพ และได้รับพระราชทานเพลิงพระศพ ณ วัดเทพศิรินทาวาส เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2451